พร้อมยัง
เอาถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับมื้อนี้เฮาเล่นอยู่อำจังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องอยู่อำเภอหัวตะพานบ่บ้านหยังก็น้อ
อ่า
อะสร้างทอน้อย
สร้างท่อนอก สร้างท่อน้อย
แม่นบ่มันสิ
น้อยหรือนอก
สะสร้างถอนอกสร้างทอนอกพี่น้อง
เนี่ยนะ
อันนี้เป็นงานฉลองโบสถ์นะครับ วันนี้เราก็มาถึงเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพี่บอยก็ให้นอนอยู่ประมาณสองทุ่มกว่าๆเราก็จะไปปลุกนะครับ วันนี้เราก็จะมาส่องเมนูที่พี่นนท์แล้วก็ทีมแม่ครัวใจเกินร้อยทำนะครับ นี่อันนี้ทอดปลา
อ่า
ทอดปลา อันนี้สิเป็นไก่ย่าง อันนี้หมกไข่ปลา อันนี้
ยังอ่ะ
อันนี้กินได้คนเดียว แล้วก็แกงจืดหมูสับ แล้วก็จะมีข้าวต้มข้าวต้มโคนข้าวต้มโคนใส่กล้วย ของหวานผลไม้ก็จะเป็นมีแตงไทยน่ากินมาก แตงไทยขันเจียวสิมันหอมมันบ่
หอมครับหอม
พี่เป็นคนที่บ่ค่อยมักกินแตงไทย
ทำไมครับ มัน มันหอมแห้งปวดตีจังไหน
บ่รู้บ่ค่อยมัก แล้วก็จะมีแตงโม พี่นนท์ก็จะทำเป็นแพ็คแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้แพ็คไว้ดีรังอย่างดีเลย
แม่น แล้วก็จะมีกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่คันเอาไว้มันเจียวกว่านี้มันสิแซ่บกว่านี้อยู่ อันนี้มันเพิ่งสุกนี่ครับ เราก็จะรอบอสมาทานข้าวประมาณสองทุ่มกว่านะครับมาเด้อพี่น้องมาพ้อกันกับหมอลำใจเกินร้อยอยู่บ้านสร้างทอนอก
นอก
นะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องยโสธรก็สามารถมาได้พี่น้องอุบลศรีสะเกษนะครับ เพราะว่ามันเดินทางบ่ไกลนะครับ สะดวกมื้อนี้สถานที่ก็กว้างกว้าง บรรยากาศน่าฟังลำบ่หนาวแรงบ่หนาวจัด แล้วก็บรรยากาศพอดีกำลังแบบเหมาะกับฟังลำนะครับ ช่วงนี้ก็หมอลำก็กำลังเริ่มกินข้าวแลงแต่งหน้า
ครับ
นะครับ มาเด้อพี่น้องมาพ้อกัน อยู่บ้านทอสางนอก
สร้างสร้างท่อนอก
ยังก่อคือสางท่อนอก
สร้างท่อนอก
ทอสางนอก สางทอนอก
หัวตะพาน
อันมือ บ่มือเซ็นสัญญากับอันสะกดยากอยู่เดะท่อสร้างถอนอกจั่งซี้นะ
มันจะเป็นทอนอกหรือทอนอกหันสะกดไปใส่กัน
แม่นนะครับ เจ้าภาพก็ใจดีใจดีมื้อนี้ ชมฟรีซอดแจ้งนะครับพี่น้อง
ครับ
โอเค เดี๋ยวพามาส่องกับข้าวพี่บอยแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย